วันนี้มีร้านข้าวราดแกงบุฟเฟ่ต์เปิดใหม่มาบอก มีแกงเยอะแยะมากมายให้เราเลือกได้เลย แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่ให้กินแบบจุกๆ แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาด้วยนะ ทั้งหมดนี้อิ่มละ 69 บาทเอง อยู่ไม่ไกลไม่ไกลเลย ตรงนี้คือสะพานปทุม1แล้วตรงนี้คือป้ายร้าน ส่วนข้างหน้าคือสี่แยกสันติสุข แล้วร้านก็อยู่ตรงนี้เลย แล้ววันนี้เราก็อยู่ร้านจ่าต้นรสทิพย์ข้าวราดแกงบุฟเฟ่ต์สาขา2เรามาเริ่มต้นที่ข้าวราดแกงกันเลยดีกว่า ตักข้าวสวยแบบจุกๆ ตามด้วยลาบหมู แล้วก็แกงเทโพหมู3ชั้น จบด้วยที่พะโล้ไข่ฟอง1ใบ เพิ่มด้วยที่ฮอทดอกแดงบอกเลยว่าจานนี้สีสันสวยมาก แกบอกเลยว่ารสชาตินี้อร่อยมากเกินคาดจริงๆฮอทดอกแดงก็กรอบนอกนุ่มในมันว้าวมาก ส่วนลาบหมูก็อร่อยหมูก็นิ่มๆหมูไม่แห้งเลย อร่อยสุดๆ ส่วนแกงเทโพก็หวานๆกลมกล่อมมาก เรามาต่อที่ขนมจีนกันเลยดีกว่าคีบขนมจีนใส่จาน แล้วก็ตามด้วยน้ำยากะทิ อย่าลืมนี่ผักด้วยนะ พอไปกินบอกเลยว่ามันอร่อยมาก ต่อมาก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ เดินไปบอกน้องเขาว่าเราจะเอาก๋วยเตี๋ยวไก่เดี๋ยวน้องเขาก็ทำให้ แล้วที่ร้านเขาก็จะมีคอไก่กึ่นไก่ ปีกไก่ แล้วก็เลือดไก่ให้ด้วย พอกินรวมๆกันบอกเลยว่าไม่คาวเลย แกมันอร่อยจริงนุ่มมาก และสิ่งสุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือต้มจืดหมูสับ น้ำซุปหวานๆกับหมูสับชิ้นโตๆบอกเลยว่าละมุนปากร้านนี้เขาเปิดใหม่เมฆก็เลยอยากจะบอกต่อ และที่สำคัญร้านนี้ใช้คนละครึ่งพัดได้นะ และที่นี่เปิดทุกวัน 8 โมงถึงบ่าย 3 หรือบ่าย 4 โมง ใครที่จะมาก็อย่าลืมกด repost กดแชร์กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเมฆด้วยนะ เป้าหมายถึง 10,000 คน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย